ครับ คลิปนี้ก็มาดูรถการเปลี่ยนแบตรถตู้นะครับ อันนี้รถตู้ Toyota Commuter รุ่นใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นรุ่นหัวยาวนะครับ จะเป็นรุ่นใหม่ของ Toyota นะครับ Toyota Commuter นะครับ อ่าตำแหน่งแบตเตอรี่จะไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแบตเตอรี่อยู่ในตำแหน่งไหนนะครับ อ่าอันนี้กำลังถอดอยู่นะครับ จากที่เคยอยู่ใต้เบาะตอนนี้อยู่ด้านข้างแล้วนะครับ อันนี้ก็จะถอดยุ่งยากกว่ารุ่นเดิมนะครับ มีน็อตถอดหลายตัวเลยนะครับ ต้องถอด cover ก่อนนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ถอดขั้วนะครับ ถอดเพจยึดฐานแล้วถอดขั้ว วางไว้เลยครับ อ่า ก็จะเป็นติดรถมาจะเป็น เอฟ บี ขั้วจมนะครับ ตัวนี้ขนาด อ่า LN สาม นะครับ ประมาณ หกสิบห้า แอมป์ตัวนี้ ตัวนี้ ซี ดี ไม่เยอะนะครับ ซี ดี แจ้งมา สี่ร้อยเก้าสิบ ก็เดี๋ยวเราจะใส่แบตของ YUASA นะครับ แต่แอมป์จะเป็น เจ็ดสิบห้า แอมป์นะครับ ขั้วจมขนาดเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับ ก็จะเป็น YUASA LN สาม เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น เจ็ดสิบห้า แอมป์รุ่นนี้ราคาไม่แพงนะครับ เป็นแบต อ่าเขาเรียกว่า maintenance free หรือ MF นะครับ ติดสติกเกอร์ประกันนะครับ ติดที่นี่ รุ่นนี้รับประกันหนึ่งปีนะครับ เดี๋ยวเราไปใส่กันเลย อ่า ขนาดเท่าเดิมเป๊ะ โอเค ใส่ขั้วให้ถูกนะครับ <laughs> ดู cover นะครับ นี่ถอด cover ออกมา บันไดด้านข้างนะครับ ก็ถอดน็อตหลายตัวเลยครับ อันนี้เป็นน็อตนะครับ ก็ใช้จะใช้ <coughs> ใช้การถอดน็อตหลายตัวนะครับสำหรับรถรุ่นใหม่รถตู้ตัวนี้นะครับ อันนี้คลิปนี้มาฝากเพื่อนๆไว้นะครับเป็นการเปลี่ยนแบตรถตู้ Toyota Commuter นะครับ อ่าก็จะใช้แบตสเปค LN สาม นะครับแนะนำประมาณ เจ็ดสิบห้า แอมป์นะครับตัวนี้ ตัวนี้ YUASA เนี่ย cca จะสูงกว่าแบตลูกเดิมที่ติดรถมานะครับลูกเดิมเนี่ยเป็น FB นะครับ อ่า YUASA ตัวนี้วัด cca จริงได้เจ็ดร้อยกว่านะครับ อ่า ใส่ขั้วเสร็จก็จะมีเพจยึดฐานแบตนะครับอันนี้เราก็ใส่ ตัวล็อกฐานนะครับเป็นเพจ ตัวนี้ขันน็อตสองตัวใช่ไหม
ครับ
อ่าอันนี้น็อตสองตัวเนาะ
หลังอ่ะกว่าจะเสร็จ
อืม
นะ
อืมตัวนี้เป็นฝาครอบนะครับ อ่าใส่เข้าไปแล้วก็ขันน็อตนะครับอันนี้น็อตเบอร์สิบเนาะ
ครับผม
อ่าใช้น็อตเบอร์สิบ โอ้ยึดน็อตกี่ตัววะเนี่ย
ห้าตัว
<laughs> ตัวนี้ใส่น็อตอีกห้าตัวเลยนะครับ cover น็อตเบอร์สิบทุกตัวนะครับตัวนี้
ไม่นิดหน่อยละเยอะเลยแหละ
<laughs> ก็เปลี่ยนไม่ยากนะครับตัวนี้ขันน็อตหลายตัวหน่อยแต่ ไม่ต้องยกหนักเหมือนในแบตรุ่นเก่าที่อยู่ใต้เบาะนะครับก็ ใส่ cover อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น cover ปิดด้านข้าง อันนี้ขันน็อตกี่ตัวพี่
ตัวนี้ไม่มีน็อตเป็นจิ๊บ
อ๋อตัวนี้ไม่ต้องไม่ต้องน็อตเนาะอ่า อันนี้เป็นตัวสุดท้ายนะครับเป็นพลาสติกนะครับ แปะอีกทีเพื่อความสวยงามตัวนี้ <laughs> อันนี้กี่ตัว
นี่ห้าเหมือนกันครับ
อ๋อก็ใส่น็อตเบอร์สิบห้าตัวเหมือนกันนะครับตัวนี้ อันนี้ช่างกำลังใส่อยู่
ห้าตัวหกตัวตัวนี้
อืม ไม่มีละ ก็ว่าขาดปะ อ๋อมีอีกตัวอ่าหกตัวนะครับตัวนี้ อ่า อันนี้ขันน็อตหกตัวนะครับ ก็ใช้ประแจส่วนใหญ่เบอร์สิบนะครับ เสร็จ เสร็จแล้วก็ใส่คิ้วนะครับใส่คิ้ว อันนี้ไม่ได้ขันน็อตนะครับใช้การกดล็อกเอา ลืม ใส่คิ้วสองชิ้นแล้วก็ เป็นฝาพลาสติกครอบข้างนะครับชิ้นสุดท้าย ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนแบตรถตู้ Commuter รุ่นใหม่นะครับของ Toyota นะครับอันนี้เครื่องยนต์เท่าไหร่อ่ะพี่
สองพันแปดครับ
อ่าอันนี้เครื่องยนต์สองพันแปดนะครับ แบตเดิมก็ใช้ได้ปีกว่านะครับตัวนี้เดี๋ยวลองมาดู Yuasa กันว่าจะใช้ได้นานกี่ปีนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบเท่านี้นะครับเอามาฝากเพื่อนๆไว้นะครับสำหรับการเปลี่ยนแบตรถตู้รุ่นคันนี้นะครับสตาร์ทเครื่องติดนะครับโอเคครับสวัสดีครับ